แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ตั้งอยู่ที่ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา รับผิดชอบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบไปด้วยอำเภอระโนด อำเภอกระแสสินธุ์ อำเภอสทิงพระ อำเภอสิงหนคร อำเภอเมือง และอำเภอนาหม่อม มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น 137 แห่ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากว่า 1,748 คน มีนักเรียนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจำนวน 21,422 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.ประสิทธิ์ หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสำนักงาน มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 3 ท่าน ประกอบไปด้วย นางขวัญตา ประสานสงฆ์ นางจินนาภักดิ์ มักคุ้น และนางลัคนา เสริมสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 มีเป้าหมายสูงสุดในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นไปตามนโยบายจุดเน้นหน่วยงานต้นสังกัด โดยได้วางค่านิยมองค์กร ถูกต้อง รวดเร็ว โปร่งใส เป็นธรรม ผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ และประเด็นท้าทาย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และแนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 มีดังนี้ ประเด็นท้าทายที่ 1 เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Platform สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ขานรับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องความปลอดภัยนักเรียน โดยการลงพื้นที่วิเคราะห์ข้อมูลด้านความปลอดภัย ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด โดยใช้เครือข่ายการนิเทศ ติดตาม ร่วมกับกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ประชุมมอบนโยบาย และชี้แจงแนวทางการบริหารจัดการระบบมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Center และกำหนดเป็นมาตรการ 4 ประการ ประกอบด้วย มาตรการการป้องกัน มาตรการเผชิญเหตุและการแก้ไขปัญหา มาตรการเยียวยาและบำรุงขวัญ และมาตรการรายงานเหตุ และได้มีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับสถานศึกษาตามลำดับ โดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบของทุกศูนย์ความปลอดภัย สร้างบัญชีในเว็บไซต์ scmoesafetycenter.com เพื่อดูแลช่วยเหลือเฝ้าระวัง และรับแจ้งเหตุ ติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ผ่านกลุ่มไลน์ MOESC สพป.Songkhla เขต 1 ดำเนินงานควบคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงานพบว่า นักเรียนในสังกัดมีความปลอดภัยจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ปลอดภัยจากการถูกล่วงละเมิด และปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากผลกระทบทางด้านร่างกายและจิตใจ 100% สำหรับแนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 วางแผนขับเคลื่อนกับเครือข่าย ในพื้นที่ทุกระดับอย่างรอบด้าน รวมทั้งสร้างการรับรู้ที่ครอบคลุมทั้งด้านการป้องกันและการดูแลช่วยเหลือ ประเด็นท้าทายที่ 2 การสร้างโอกาสความเสมอภาค พาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขต 1 มีความมุ่งมั่นในการติดตาม ค้นหา เด็กตกหล่น และเด็กที่มีแนวโน้มจะออกกลางคัน นักเรียนที่หลุดออกจากระบบ โดยมีแผนการติดตาม และกำหนดแนวทางการป้องกันการหลุดจากระบบการศึกษา เพื่อไม่ให้เด็กที่กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาแล้ว ต้องหลุดออกจากระบบอีกครั้ง โดยมีขั้นตอนกระบวนการดำเนินงานดังนี้ 1. สร้างการรับรู้ด้านนโยบาย และรายละเอียดแนวทางการติดตามค้นหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยใช้แอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน 2. รวบรวมข้อมูลรายชื่อนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ซึ่งมาจาก 2 แหล่ง ได้แก่ แหล่งที่มาจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และแหล่งข้อมูลจากระบบ DMC 3. ประสานความร่วมมือลงพื้นที่ติดตามปักหมุดบ้านนักเรียน 4. ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำเด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา 5. สร้างกลุ่มไลน์ค้นหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน สพป.Songkhla เขต 1 เพื่อใช้เป็นช่องทางในการประสานงาน 6. ดำเนินการควบคู่กับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้การดูแลนักเรียนที่อยู่ในระบบจนจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการดูแลเรื่องทุนการศึกษา อาหารกลางวัน และสิ่งอำนวยความสะดวกทางการศึกษา ตามบริบทความต้องการจำเป็นของแต่ละบุคคล ผลการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 สามารถติดตามพบตัวเด็กตกหล่น เด็กไม่มีชื่อ 71 คน ซึ่งหลุดออกจากระบบ กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ 100% สำหรับนักเรียนที่อยู่ในระบบไม่มีแนวโน้มออกกลางคันหรือหลุดจากระบบ แนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนให้มีความเข้มแข็งและมีคุณภาพ โดยการสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเพื่อดูแลนักเรียนในทุกช่วงวัย รวมทั้งพัฒนาหลักสูตรทางเลือกให้มีความหลากหลาย ประเด็นท้าทายที่ 3 พัฒนาผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นครูวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน มีความสามารถและสมรรถนะทางดิจิทัล นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล จากสภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 ส่งผลให้รูปแบบการบริหารจัดการ การจัดการเรียนการสอนเปลี่ยนแปลงไป ผู้เรียนเกิดสภาวะถดถอยทางการเรียนอย่างเห็นได้ชัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียน ในการเตรียมความพร้อมผู้เรียนให้ก้าวทันต่อสังคมโลกในยุคศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นครูวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ สามารถจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีความสามารถและทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกยุคศตวรรษที่ 21 สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยมีกระบวนการดำเนินงานคือ ส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษา ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเป็นโค้ช และคณะวิทยากรจิตอาสาที่มีความรู้ความสามารถและสมรรถนะทางดิจิทัล อบรมให้ความรู้ ให้สามารถจัดทำนวัตกรรมด้วยตนเอง ภายใต้โครงการ One School One Innovation ซึ่งนวัตกรรมนำไปใช้ได้จริง ที่ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะเทคโนโลยีดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น ส่งเสริมการเผยแพร่นวัตกรรม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวิชาชีพอย่างกว้างขวาง เพื่อที่จะส่งผลให้ครูมีการพัฒนาตนเองในทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญเกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนมากที่สุด อันได้แก่โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทางไกล DLRT โดยมีรูปแบบและกิจกรรมดังนี้ 1. รูปแบบการอบรมเป็นการอบรมออนไลน์ ผ่านโปรแกรม WebEx Meeting และ YouTube Live ช่อง DLIT HKA1 เนื้อหาการอบรมจำนวน 9 หน่วยการเรียนรู้ ใช้เวลาในการอบรมจำนวน 9 วัน วันละ 3 ชั่วโมง ผู้เข้ารับการอบรมสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube Live ช่อง DLIT HKA1 และช่อง DLIT HKA1 3. ผู้เข้าอบรมจะได้รับเกียรติบัตรหลังจากการทำแบบประเมินและส่งผลงานที่มีคุณภาพตามที่กำหนด 4. จัดทำคู่มือประกอบการอบรมเชิงปฏิบัติการในรูปแบบอีบุ๊กทั้ง 9 หน่วยการเรียนรู้ การดำเนินงานพบว่า ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดร้อยละ 100 ได้รับการพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ ให้เป็นครูวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน มีความสามารถและสมรรถนะทางเทคโนโลยีดิจิทัล และครูร้อยละ 80 สามารถสร้างนวัตกรรมและสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้แก่ผู้เรียน แนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 พัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยมุ่งให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งบูรณาการวิธีการพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ 21 โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ได้ทุกคน ทุกสถานที่ ทุกเวลา ครูไม่ทิ้งห้องเรียน ใช้สถานศึกษาเป็นฐานในการพัฒนาประสบการณ์วิชาชีพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขต 1 ขอขอบพระคุณเครือข่ายทางการศึกษา ที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษา ตามแนวนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด สวัสดีค่ะ